ขอมาสิ
ของหญิง
ของง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ได้ดิ
โอ้ ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ของง่ายก็ให้ง่าย
งั้น เรามาเป็นผัวเป็นเมียกันง่ายๆหน่อยดีไหมล่ะ
ไม่เอา ไอ้เรื่องพันนั้นมันต้องยากๆหน่อย ยังไงบ้าปะเนี่ย
นี่ จะบอกให้ สี่ห้องหัวใจเนี่ย นอกจากไม่มีใครแล้ว ก็ไม่มีองค์หญิงอยู่ด้วย
พูดยังไงนะคะ
สี่ห้องหัวใจเนี่ยไม่มีใครแล้วมีองค์หญิงอยู่คนเดียวเลย
พูดมันดูถูกหน่อยสิ
เอาละ หลังจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เรามาแลกพรหมจารีกันดีกว่าองค์หญิง
พรหมจารีพูดจาน่าเกลียดอายฟ้าอายดินบ้างสิ
รับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อน
เดี๋ยวเราจะเมคกระแดนกันแล้ว
ขนาดนั้นเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่มนเยอรมันนะคะ
โอ้โหจากเยอรมันเลยเหรอ
แฟนคลับทางไลฟ์สด
ครับผม อยู่เมืองไหนเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ
แฟนคลับใหม่เหรอ โอ้โหแฟนคลับใหม่
จากเยอรมันแม่มน
โอ้โหแป๊บเดียวให้ขนาดนี้เลย
เป็นเพื่อนในเฟซ
แล้วแฟนคลับเก่าๆอ่ะ
ขอบคุณแม่นะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอเวลาสักครู่นะแม่จ้าพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูอดิเทพฝ่าลุงนะแม่ นะ
อดิเทพฟ้ารุ่งพรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้ครับ
มาเป็นกำลังใจกันเยอะ
มาเป็นกำลังใจมาทำบุญกันที่วัดกันด้วยนะแม่
ๆค่ะ
ลิเกเราพี่น้องกันหมด เป็นไปได้ดูคณะเราคณะเดียวนะ ยอกเล่นยอกยอก
พูดยังไงกลับไป
ทุกคนพี่น้องกันหมดอาชีพเดียวกัน มาเย็น
สรุปขอแล้วใช่ไหม
ขอแล้วจ้ะ
ขอแล้วห้ามคืนนะ
ไม่คืนหรอก
สัญญา เฮ้
แรกพบสบตาเธอใจเพ้อพี่พ่อไฟฟันเพียงพบสบตาอยากเห็นหน้าเธอทุกวัน สองเราปักมันจอบควันโปรดจงเห็นใจ
สบตาฉันรำพันเฝ้าไปหา แต่คำพูดจาเชื่อไปได้ร้อยแน่ปากกาว่าเสียใจเสียตาเสียน้ำตาทุกเราผู้ชาย
ใจทั้งใจ ใจรักมันแต่เธอ
สัญญาสาบานรักมันไม่มีเสื่อมคลาย
ผู้รักจะชั่วดินฟ้าแม้ดินกบมารักไม่จางหาย
รักมัน
จากใจชั่วนิดที่รักรักก็บอกว่ารัก
ใจทักไม่ประทาน
รักเพียงแก้วตา
ใจสัญญารักเดียวเกี่ยวพัน
ผู้รักเธอคงมันชั่วจากฟ้าดินมาลาย
โอ้โห สเต็ปแดนเหลือเกินพวกคุณเอ้ย
รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ
มันจะหอมก็หอม
ห่วงคุณอย่างเดียวยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณ ใกล้ใจ แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปอยู่เข้าดูหัวใจ
จริงเหรอจ๊ะ
ใส่ลูกบิดแล้วมีกี่กอนถ้าไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ฉันเฝ้าวงตาคุณก็กลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจไปอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้
มือออก
รักแต่คุณ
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 รักคุณหมดใจ มีจ้ำเรือด้วย จะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ฉันเฝ้าวงตาคุณก็กลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดป คุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกให้ไม่ปิดปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในตอนคอยฟัง
รักคนจะยิ่งกว่าใคร
กูรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
รักคนจะยิ่งกว่าใคร
กูรักคุณ เสียยิ่ง กว่าใคร
เอาเสียงเฮลามาเร็ว
อย่าบอกนะว่านอนตรงนั้น นอนตรงนี้เหรอ
อันนี้ แมวนี่
แม่เห็นไหมจ๊ะ
เห็นนะ
แม่บอกว่าแม่เห็น
กำลังใจทุกดวงสำคัญหมด
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะนายพรานคืนนี้นายนอนนี่
เฮ้ย เอาแบบไหนก็ได้
และเช้าเนี่ยก็รีบกลับเดี๋ยวเสด็จพ่อเสด็จแม่มาเห็นรู้ไหม
อะไรนะ
เช้าก็รีบกลับไง
ไม่เอาไม่กลับแล้ว นอนนี่
พูดไม่รู้เรื่อง โอ๊ย โอ้
องค์หญิง
ตั้งใจอะ
ทรงพอพระทัย
ใช่เปล่า
เลยเจ้าปันจึงให้นอนในห้องบรรทมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่า
เพชรพัชราเป็นลูกสาว
เพชรรา
อยู่เฉย
เสียงในห้องของลูกชาย
ทำไมมีเสียงผู้ชายด้วย จูบบัวดูเลยวะ
นั่นน่ะสิพระนางข้าหลวงหาย